คราวนี้มาดูนะคะ ททท.ก็ยังคงเดินหน้านะคะในส่วนของภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์แม้ว่าจะตรวจพบผู้ติดเชื้อแต่ว่ายังสามารถควบคุมได้เนี่ยนะคะขณะที่ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็บอกว่าไม่ประมาทเพราะว่ามีการปฏิบัติตามมาตรการในการควบคุมป้องกันโรคอย่างเคร่งครัดค่ะ เรื่องนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.นะคะรายงานความคืบหน้าภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ซึ่งเราเริ่ม kick off กันไปตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมแล้วก็ล่าสุดมีนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วเนี่ยประมาณ ห้าพัน คนนะคะส่วนยอดจองห้องพักโรงแรมที่ได้เครื่องหมายมาตรฐานความปลอดภัยด้านการท่องเที่ยวและสุขอนามัยหรือว่าชาพลัสตั้งแต่เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสิบ คืนนะคะแบ่งเป็นเฉพาะช่วงไตรมาส สาม ปีนี้มียอดจองห้องพักในเดือนกรกฎาคม หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน กับอีก เก้าสิบหก คืนขณะที่เดือนสิงหาคมยอดจองอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบสอง คืนแล้วก็กันยายนนะคะยอดจองอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสอง คืนด้วยกันค่ะข้อมูลจากสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตระบุนะคะว่าตลอดครึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีนักท่องเที่ยวโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ซึ่งติดเชื้อโควิดเนี่ยประมาณ หก คน ซึ่งทั้งหมดเชื่อว่าติดเชื้อมาจากต้นทางแล้วก็ยังไม่มีกลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงสูงที่ตรวจพบเชื้อแต่อย่างใดซึ่งการพบเชื้อในนักท่องเที่ยวก็ถือว่าเป็นไปตามคาดการณ์ก่อนที่จะมีการเปิดโครงการนะคะซึ่งไม่กระทบกับภาพรวมของภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เพราะด้วยศักยภาพด้านการแพทย์แล้วก็สาธารณสุขจังหวัดเนี่ยควบคุมสถานการณ์ได้อย่างทันท่วงทีอีกทั้งสถานการณ์ที่เกิดขึ้นก็สะท้อนว่าแม้จะฉีดวัคซีนครบแล้วเนี่ยก็ยังสามารถป้องกันโรคได้แต่ว่า คือมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะดังนั้นเนี่ยต้องไปปฏิบัติตามนะคะมาตรการในการควบคุมโรคอย่างเคร่งครัดไม่อยู่ในความประมาทเพื่อสร้างความเชื่อมั่นแก่นักท่องเที่ยวแล้วก็ประชาชนชาวภูเก็ตด้วยขณะที่ทางด้านผู้ว่าการททท.นะคะคุณยุทธศักดิ์สุภสรเนี่ยบอกว่า ยังเดินหน้านะคะในส่วนของภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ต่อไปโดยเงื่อนไขที่จะทำให้ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ต้องชะลอโครงการก็คือ หนึ่ง มีจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดรายใหม่ถึงระดับ เก้าสิบ คนต่อสัปดาห์และ สอง คือการเกิดการกระจายเชื้อใน สาม ตำบล หก อำเภอและ สาม คือมีการระบาดเป็นวงกว้างเกิน สาม คลัสเตอร์ซึ่งเป็นการระบาดที่ไม่สามารถหาต้นตอเชื้อและการเชื่อมโยงได้ สี่ คือขีดความสามารถนะคะในการรองรับผู้ป่วยโควิดรายใหม่ของโรงพยาบาลในจังหวัดภูเก็ตไม่สามารถรองรับผู้ป่วยเพิ่มได้หรือว่ามีผู้ป่วยที่ใช้เตียงแล้วสัดส่วนประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนรวมประการสุดท้ายคือการพบการระบาดของเชื้อโควิดสายพันธุ์ใหม่หรือว่าเชื้อกลายพันธุ์ในวงกว้างซึ่งไม่สามารถควบคุมได้เนี่ยนะคะจึงจะทำให้ต้องมีการปรับแผนกันอีกครั้งหนึ่งถ้าเจอเหตุการณ์เหล่านี้ค่ะ
อืม